เอาหยิบหนังสือขึ้นมา เราจะช่วยกันคิด เอาเริ่มแรกที่ศาสนาอิสลามถ้าเป็นศาสนาอิสลามนักเรียนจะเขียนอะไรลงไปบ้าง ฮะนักเรียนจะเขียนอะไรลงไปบ้าง ศาสนาอิสลาม เอาเขียนตรงกลางกระดาษเลยศาสนาอิสลาม นะศาสนาอิสลามเดี๋ยวเราจะเขียนแผนผังออกไป เอาช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย นักเรียนเขียนอะไรดี เวลาจะเป็นศาสนาได้เนี่ยมันต้องมีอะไรก่อน มันต้องมีใครเป็นองค์ประกอบศาสนามีองค์ประกอบอะไรบ้าง ศาสดา อะไรอีก ฮะมีอะไรบ้าง มีศาสดา เอามีหนึ่งมีศาสดาเขียนไว้ก่อนนะ ฮะ หลักคำสอนหลักคำสอนหรือเราเรียกว่า โอ้ไม่ไปไปนู่นแล้วเอาศาสดาก่อนเอาศาสดา ก่อนนะมีหลักคำสอนมีศาสนพิธี แล้วก็มีอะไรอีกมีหลักธรรมมีศาสนสถานแล้วก็มีสาวก คือต้องมีคนที่เผยแผ่มีคนที่สืบทอด นะทีนี้มาดูทีละช่อง วันนี้มาดูทีละช่อง ศาสดาของศาสนาอิสลามนบีมูฮัมมัด นะนบีมูฮัมมัด มีไหมหนังสือแบบเรียนนักเรียนมีไหม มีหรือไม่มี มีหรือไม่มี มีนะ ศาสดาของศาสนาอิสลามก็คือนบีมูฮัมมัดนะ ลองดูก่อนลองดูก่อน นึกออกหรือเปล่า นบีมูฮัมมัดต่อไป นะเขาเป็นบุตรของนางอามีนะนักเรียนเห็นไม่ชัดใช่ไหม นักเรียนเห็นไม่ชัด นักเรียนไปเปิดหน้าศาสดาของศาสนาอื่น นะคะเปิดตรงศาสนา อิสลาม เปิดตรงศาสนาอิสลามมีหนังสือไหมเอ่ย มีหนังสือไหม มีหรือไม่มี มีไหมเอ่ยยังไม่มีเหรอคะนบีมูฮัมมัดเอาฟังเขียนไปด้วยฟังไปด้วย ดูตรงนี้นะแล้วเด็กๆก็เขียนตามคุณครูนั่นแหละเขียนตามคุณครูเล่าให้ฟังอย่างคร่าวๆนบีมูฮัมหมัดเป็นผู้ที่ เป็นศาสดาของศาสนาอิสลามท่านเป็นชาวอาหรับนะ เกิดที่นครเมกะประเทศซาอุดิอาระเบีย เมื่อคริสตศักราช570หรือพุทธศักราช1114นะคะนบีมูฮัมหมัดเป็นผู้ที่สนใจ ในเรื่องของศาสนา นะคะในวัยเด็ก ท่านเป็นผู้ที่ มักจะไปหาความสงบนั่งสมาธิอยู่บนภูเขาอยู่เรื่อยๆนะเป็นคนที่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมีความเคร่งครัด เอานะซ้ำตรงนี้ใหม่อีกนิดนึงนบีมูฮัมหมัดเป็นชาวอาหรับ นะคะชาวอาหรับ เกิดที่นครเมกะหรือมักกะ ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะ เมื่อคริสตศักราช570หรือตรงกับพุทธศักราช1114ท่านเป็นผู้ที่มีความสนใจในศาสนาแล้วก็มักจะไปหาความสงบความมีสมาธิในถ้ำแห่งหนึ่งบนภูเขา ภูเขานั้นเรียกว่าภูเขานูทีนี้วันหนึ่งขณะที่ ท่านขึ้นไปบนภูเขาก็ได้พบกับ เทวทูตนะคะหรือทูตของพระเจ้ามาปรากฏตัวบอกว่าท่านนบีมูฮัมหมัดเนี่ยได้รับเลือกจากอัลเลาะห์ อัลเลาะห์คือพระเจ้า นะอัลเลาะห์เป็นพระเจ้า เลือกนบีมูฮัมหมัดให้เป็นศาสดา คือเป็นผู้สอนศาสนาอิสลาม เผยคำสอนให้กับมนุษย์ นะ ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามคนแรกก็คือนางคอดียะ นะท่านเป็นภรรยาของนบีมูฮัมหมัดนั่นแหละ นะคะกาจะหลังจากการที่ท่าน ฝักใฝ่ในเรื่องของศาสนานั่งสมาธิขึ้นไปบนภูเขา นะคะแล้วท่านก็ได้รับอนุญาตมีเทวทูตมาบอกว่าพระเจ้าคืออัลเลาะห์เนี่ยได้เลือกท่านเป็นศาสดา ขอให้ท่านได้เผยแผ่คำสอนของศาสนาอิสลาม นะคะทีนี้ผู้ที่เชื่อฟังหรือเข้าใจในศาสนาอิสลามเป็นคนแรกก็คือนางคอดียะ นะซึ่งเป็นภรรยาของท่าน นะคะ ท่านก็ เผยแผ่ศาสนาไปเรื่อยๆแต่ต้องแอบแอบ ทำแบบลับๆนะคะเพราะมันไปคัดค้านไปขัดกับความเชื่อของชาวอิสลามในสมัยนั้นชาวอาหรับในสมัยนั้น นะคะเป็นการขัดผลประโยชน์กันด้วยเพราะฉะนั้น ท่านก็เลย แอบสอนแบบลับๆสุดท้ายท่านก็เลยประกาศหลักเอกภาพของอัลเลาะห์จนกลายเป็นการเกิดสงคราม นะ พอเกิดสงครามท่านก็เลยต้องหนี จากนครมักกะไปยังเมืองเมดินะ นะคะอันนี้เป็นการเริ่มต้นฮิจเราะห์ศักราชที่เราเคยเรียนนะคะพอท่าน หนีไปอยู่ที่เมืองเมดินะก็ไปเผยแผ่ศาสนาอิสลาม ต่อเป็นเวลา 23 ปี จนมีผู้นับถือเป็นจำนวนมากท่านก็เลยสิ้นชีวิตลง เมื่ออายุ 63 ปี นะคะเพราะนั้นท่านเป็นศาสดาเป็นผู้เอาคำสอนของพระเจ้าคืออัลเลาะห์มาเผยแพร่มาสอนให้กับคนทั่วๆไปทำให้คนนับถือศาสนาอิสลาม นะคะ โดยครั้งแรกก็มีเทวทูตมาบอกว่า พระเจ้าเนี่ยเลือกท่านอัลเลาะห์เนี่ยเลือกท่านให้เป็นผู้เผยแพร่ศาสนาให้เป็นศาสดาของศาสนาอิสลามนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องนึกถึง พิธีกรรมเมื่อกี้นี้เกี่ยวกับเรื่อง การนมัสการหินดำ ที่นครเมกะประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะตรงนี้เป็นถิ่นกำเนิดเกิดของนบีมูฮัมหมัดหรือศาสดาของศาสนาอิสลาม อันนี้พอเข้าใจนะคะ พอเข้าใจเอาละทีนี้ สิ่งที่สำคัญเอาต่อไปตรงนี้เกี่ยวกับประวัติของศาสดาไปแล้วนะ คัมภีร์ของศาสนาอิสลามเราเรียกว่า อัลกุรอาน เขียนลงไปอัลกุรอานอัลกุรอานนี้ถือเป็นตัวแทน เป็นสิ่งที่เคารพบูชา ของผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามเพราะว่าเขาไม่มีรูปบูชาไม่มีสิ่งที่เป็นตัวแทน นะศาสนาอิสลามไม่มีตัวแทนนอกจากคัมภีร์อัลกุรอาน เพราะนั้นการที่เราถือการที่เราบูชาการที่เรากราบไหว้นมัสการแล้วเอา คัมภีร์อัลกุรอานมาเปิดเนี่ยก็ถือว่าเป็นการบูชาเป็นสิ่งที่เป็นตัวแทนนั่นเอง นะคะเพราะเขาไม่มีพระพุทธรูปหรือมีไม้กางเขนเหมือนศาสนาคริสต์นั่นเองนะ เขาไม่มีรูปเคารพ ต่อไป เขียนหรือยัง เขียนแบบคุณครูเลยนะเขียนแบบคุณครูเลยเดี๋ยวถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมค่อยมาเพิ่มทีหลัง เด็กๆปลายทางจะมองเห็นไหมตัวเล็กไปไหม ไม่เล็กนะให้คุณครูประจำชั้นช่วยนิดนึงถ้าตัวหนังสือเล็กไป ตกลงคัมภีร์ของศาสนาอิสลามเราเรียกว่าคัมภีร์ อัลกุรอานต่อไป ศาสนพิธี ที่นักเรียนรู้จักมีพิธีอะไรบ้าง เมื่อกี้นี้เราดูไปบ้างแล้วไงพิธีอะไร การ ละหมาดการถือศีลอด นะการละหมาดการถือศีลอดการบริจาคทรัพย์ นะการไปประกอบพิธีฮัจญ์ พิธีฮัจญ์ขึ้นไปนมัสการหินดำนั่นไง หินดำที่นครเมกะประเทศซาอุดิอาระเบีย อันนี้คือการประกอบพิธีฮัจญ์ มองเห็นไหม นะ ตัวสีเหลืองนั้นเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรคะเป็นองค์ประกอบของศาสนา นะเป็นหัวข้อหัวข้อว่าต้องมีศาสดามีพระคัมภีร์มีศาสนพิธีคือพิธีต่างๆนะอันนี้เป็นตัวอย่างอันนี้เป็นตัวอย่าง เรียบร้อยหรือยังเอ่ย เรียบร้อยแล้วนะเอาทีนี้มาดูหลักธรรมบ้าง หลักธรรมนักเรียนลองเปรียบเทียบนะของเราเนี่ยมีหลักธรรมความศรัทธามีอริยสัจสี่มีไตรสิกขา ใช่ไหมคะของเขามีอะไรบ้างหลักธรรมของเขามี หลักศรัทธา6ประการ หลักศรัทธา6ก็คืออะไรบ้างล่ะ ศรัทธาในพระเจ้าเพียงพระองค์เดียว ศรัทธาในเทวทูต เมื่อกี้ครูพูดคำว่าเทวทูตใช่ไหมคะ เทวทูตมาเป็นผู้มาบอกกับนบีมูฮัมมัดบอกว่า พระเจ้าหรืออัลเลาะห์ได้เลือกท่านเป็นศาสดาของศาสนา นั่นคือเทวทูตศรัทธาในพระคัมภีร์ศรัทธาในศาสนทูตศรัทธาในวันพิพากษาโลกมี6ข้อ ต่อไป หลักปฏิบัติ5ประการ หลักปฏิบัติ5ประการ ถือศีลอด การปฏิญาณตนการละหมาดถือศีลอดการบริจาคและการประกอบพิธีฮัจญ์ นะก็จะอยู่ในนี้ถ้านักเรียนจะเปลี่ยนไปนับถือศาสนาอิสลามนักเรียนก็ต้องทำอันนี้ให้ได้ นะหรือคนที่นับถือศาสนาอิสลามต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ได้หรือยัง เอายังมีอีกข้อหนึ่งอะไรเอ่ย ยากไหม ไม่ยากไม่ยาก นะ ตกลงอีกอันหนึ่งก็คือ ศาสนสถาน เมื่อกี้เห็นสีเรืองรองอลามตา ก็คืออะไรคะ มัสยิด นะมัสยิดที่เห็นเมื่อกี้นี้ มัสยิดกลางที่จังหวัดปัตตานี นะคะสวยงามมาก เป็นโดมเป็นลูกโดมแหลมๆ ใช่ไหมคะ เหมือนหัวหอม เหมือนหัวหอมใหญ่ๆ สวยงาม ถ้าเห็นลักษณะนั้นแล้วแสดงว่าต้องเป็นที่อยู่หรือเป็นบริเวณที่อยู่อาศัยของชาวมุสลิมแน่ๆ เอาละเพราะนั้นในเรื่องของศาสนาอิสลามนักเรียนต้องรู้จักประวัติของศาสดาว่าเป็นใครมาจากไหนมีความประวัติความเป็นมายังไงรู้ว่าสิ่งที่สำคัญมีอะไรบ้างมีพระคัมภีร์เรียกว่าคัมภีร์อัลกุรอานมีพิธีที่สำคัญนะคะที่เราเรียกว่าหลักปฏิบัติ5ประการแล้วก็มี หลักธรรมคำสอนเหมือนของศาสนาพุทธก็คือหลักศรัทธา6แล้วก็ยังมีอีกแล้วก็ถ้าจะนับถือศาสนาอิสลามนักเรียนก็ต้องไปที่มัสยิด นะต้องไปทำพิธีนักเรียนต้องละหมาดให้ได้ นะคะต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด นะมีข้อห้ามหลายอย่างใช่ไหมคะ นักเรียนต้องไปวันไหนเวลาไปมัสยิดนักเรียนต้องไปวันไหน วันศุกร์วันศุกร์ นะผู้ที่เข้าไปต้องเป็นผู้ชายเข้าไปไหนข้างในต้องเป็นผู้ชาย นะ อ้าวต่อไป ทีนี้ไปดูเรื่องของศาสนาคริสต์บ้าง อีกอันหนึ่งอ้าวอีกหน้าหนึ่ง นะหรืออีกที่หนึ่งเอาเขียน